สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นเป็นพื้นที่ทุ่งนานะคะ ทุกท่านแล้วก็ มีการนะคะถมดินสูงมาก สำหรับการถมดินนะคะบุหงาจะนำเสนอในคลิปถัดไปนะคะเผื่อท่านใดอยากทำแบบนี้นะคะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรนะคะ ลักษณะคือจะถมนะคะ เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็เป็นบริเวณ สำหรับพื้นที่ที่จะ สร้างนะคะ หรือทำบ้านเนาะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นการขุดสระนะคะ คือขุดสระขึ้นมาถมในลักษณะนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไร เดี๋ยวบุหงาจะนำเสนอในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาชมการนะคะ เจาะเสาเข็มนะคะว่าทำอย่างไรประมาณไหนนะคะ ทุกท่าน ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นรถที่สำหรับเจาะเสาเข็มนะคะ ทุกท่านมาชมด้วยกันเนาะค่าใช้จ่ายประมาณไหนยังไงนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นทางเข้านะคะ ประมาณนี้เนาะ ทางเข้าก็จะกว้างประมาณห้าเมตรนะคะ คือรถเข้าออกได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้แล้วก็พื้นที่ที่ถมนะคะ ก็จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาในลักษณะนี้นะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวบุหงาจะแจ้งค่าใช้จ่ายสำหรับท่านใดอยากทำแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรถเจาะเสาเข็มเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะ ก็อาจจะมีเสียงลมบ้างขออภัยนะคะ ทุกท่าน ลักษณะเจาะเสาเข็มจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีรถเจาะนะคะ น่าเสียดายจังเลยไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนเจาะเสาเนาะ นี่นะคะ ก็ในลักษณะนี้ จะคิดเป็นหลุมนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เจ้าของนะคะจะเว้นช่วงหลุมละ สี่เมตรนะคะ ระยะห่างของหลุมนะคะ สี่คูณสี่ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามหลุม สี่แถวนะคะ สิบสองหลุมนั่นเอง นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ ทำยังไงนะคะ มาดูกันเนาะ ก็คือทำการเจาะนะคะ เจาะลึกสองเมตร แล้วก็วางเหล็กลงไปนะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เห็นไหมเอ่ยเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนนะคะ คือจะไม่เทปูนจน จนถึงสูงด้านบนนะคะ เพราะว่าเผื่อที่จะนะคะทำในส่วนของ ขุดนะคะทำตอหม้อ อันนี้จะเป็นเสาเข็มรับนะคะ ก็คือความลึกของปูนเมตรห้าสิบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็จะสูงประมาณห้าสิบ ความลึก นะคะสองเมตร ช่างก็จะทำการนะคะ เทปูนผสมลงไปนะคะ ปูนผสมนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อหลุมนะคะ เป็นค่าแรง ในการเจาะนะคะ ทุกท่าน แล้วก็มัดเหล็กนะคะ เหล็กที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กที่เป็นข้ออ้อยนะคะ นี่นะคะ ความยาวของเหล็กก็สองเมตรนะคะ ทุกท่านนี้นะคะ จะมัดอยู่ด้วยกันสี่มุมนะคะ ปลอกที่ใช้นะคะ เป็นปลอกขนาด สิบห้าคูณสิบห้า นะคะ นี่นะคะ ปลอกที่ใช้เป็นขนาด สิบห้าคูณสิบห้า ระยะปลอก สิบ เซนนะคะ ค่าแรงต่อหลุมนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่อุปกรณ์ต่างๆเจ้าของบ้านซื้อเองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ อู้พื้นที่กว้างมากเลย นี่นะคะ ให้ดูพื้นที่ข้างหลัง ก็จะเป็นการขุดสระลึกมากค่ะ ทุกท่าน คือขุดสระจากด้านหลังมาถมด้านหน้านะคะ ลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตนะคะ สอบถามเจ้าของบ้านนะคะ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใหม่เนาะ ตรงนี้มีทั้งหมด สิบสอง หลุมนะคะ หลุมละ หนึ่งพัน ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่นะคะ คือหลุมที่สำเร็จแล้ว นี่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้ ห้าสิบ เซน ปูนผสมหินทรายนะคะ ลึกไปอีกเมตรห้าสิบ ความสูง สอง เมตร แบบนี้นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเวลานะคะ ที่จะการทำการนะคะทำในส่วนของพื้นรับนะคะ คือตอม่อนั่นเองนะคะ ก็จะทำการขุดอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้เนาะ ทั้งหมด สิบสอง ต้นนะคะ สิบสอง หลุมเนาะนะคะ ทุกท่าน อ๋อ หมายความว่า เดี๋ยวพอมันแห้งปั๊บ เขาก็จะมาทำขุดหลุมนะคะ แล้วก็ทำ footing เป็นตอหม้อก็เทคานสร้างบ้านได้เลยแบบนี้เนาะ โอ้โอเค นี่เป็นช่างสุรศักดิ์นะคะ ก็เป็นทีมงานนะคะ รับสร้างบ้านด้วยนะคะ บริเวณนี้อยู่ประโคนชัยนะคะ ถ้าใครอยากให้ช่างไปสร้างบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้ นี่นะคะ ก็จะเทลงไปนะคะ นี่ในลักษณะนี้นะคะ ทุกท่าน ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะคะ ถ้าหากนะคะ ผ่านมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมว่าประมาณไหนยังไงนะคะ นี่นะคะ รถเจาะเสาเข็มค่ะทุกท่าน นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ มาชมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ